สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับแจนในรายการ Tips and Tricks by ShowerKing รายการเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับฉากกั้นอาบน้ำค่ะ วันนี้แจนอยากจะมาพูดคุยถึงเรื่องการเลือกฉากกั้นอาบน้ำที่เหมาะสมและพอดีกับหน้างานค่ะ ใน EP แรกจะได้พูดคุยถึงประโยชน์ของฉากกั้นอาบน้ำและหนึ่งในนั้นก็คือการป้องกันการลื่นล้มเพราะพื้นเปียก จากการอาบน้ำที่ไม่มีฉากมากั้นไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ แม้ว่าจะมีการติดฉากกั้นอาบน้ำแล้วก็ตามค่ะ สาเหตุหลักก็คือการติดฉากกั้นอาบน้ำที่ไม่พอดีกับหน้างานค่ะทำให้มีน้ำไหลเอ่อนองออกมาบริเวณด้านนอกได้ ใน EP นี้เจนจึงมีตัวอย่างของฉากกั้นอาบน้ำที่ไม่พอดีกับหน้างานทำให้ทุกครั้งเวลาอาบน้ำจะมีน้ำไหลออกมาด้านนอกค่ะ ตัวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นบานเปลือยแบบประตูบานเดียว กับหน้างานที่มีลักษณะเป็นแบบเหลี่ยมเพชรค่ะ ความกว้างของทางเข้าอยู่ที่ 90 เซนติเมตร จะเห็นได้ว่าแนวการติดบานพับไม่พอดีกับผนังอีกด้านทำให้ประตูไม่สามารถปิดได้สนิท และน้ำจะไหลออกตลอดเวลาระหว่างการอาบน้ำทำให้พื้นด้านนอกเปียก เสี่ยงต่อการลื่นล้มได้ค่ะ หากหน้างานของคุณลูกค้ามีลักษณะใกล้เคียงกัน ต้องทำอย่างไร Tips and Tricks by ShowerKing มีคำตอบให้ค่ะ ในกรณีนี้จะแนะนำเป็นรุ่น Royale 6000 ที่มีแกนบานพับสามารถรองรับน้ำหนักได้ตลอดแนวของผนัง พร้อมแถบยางแม่เหล็กในการปิดให้สนิท ป้องกันการไหลออกของน้ำค่ะ เนื่องจากหน้างานวิถีของฝักบัวอยู่ตรงข้ามกับบานเปิดพอดีค่ะ หนึ่งในปัจจัยของการเลือกใช้ฉากกั้นอาบน้ำคือความชำนาญและประสบการณ์ของผู้ผลิตค่ะ เพราะฉากกั้นอาบน้ำเป็นสินค้าที่ควรมีอายุการใช้งานนาน เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย รวมถึงความสะดวกสบายในการใช้งานในชีวิตประจำวันอีกด้วยค่ะ ด้วยประสบการณ์มากว่า 30 ปีของฉากกั้นอาบน้ำ ShowerKing จึงเป็นเครื่องยืนยันถึงความเป็นมืออาชีพ และเป็นที่หนึ่งทางด้านฉากกั้นอาบน้ำค่ะ หากคุณผู้ชมมีหน้างานที่ต้องดัดแปลง หรือไม่มาตรฐาน สามารถสอบถามทีมงาน ShowerKing ได้ทุกช่องทางออนไลน์ หรือ แอดไลน์ Official ได้ที่ @showerking ค่ะ สาระน่ารู้เกี่ยวกับฉากกั้นอาบน้ำยังมีไม่รู้จบนะคะ วันนี้จันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ShowerKing ด้วยค่ะ และพบกันใหม่กับ Tips and Tricks by ShowerKing ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ